หก หก แปดยกเดียวนะครับ ที่สี่ครับที่สี่ คือพลังมวยของสี่ศูนย์ ชู ทุกของแข่งของยกเดียว จุดพลุครับ
เออเรื่องจริงครับ การแบบที่
สองกิโลครับ
การเกิดเกิด
ถูกต้องครับเชียร์เลยครับ ถูกต้องครับถูกดีครับ โอ้
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่แรงดูดนะครับ แรงตัดเลยครับ
ชูตัดครับคนพระราม แต่ก็เป็นครับในประเภทของมวย
ผู้ชนะครับก็คือมนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ ชนะไปแบบชูยกหนึ่งยก
ที่เวทีเบอร์สี่ครับใครที่ลุกไปเข้าห้องน้ำเมื่อสักครู่ดูไม่ทันกลับไปดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ดูจริงๆครับแฟนมวยครับโอ้โห ก็ติดหลังเกมมาคู่สองของรายการนะศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ เดี๋ยวรอดูผู้ชนะครับ แม่วันนี้มาดุจริงๆทางด้านของมนต์พระรามครับ เป็นอีกคู่ที่เบียดคู่ขี้มากๆมาแล้วครับผู้ชนะครับ
โอ้ยเอกด้วย
สวัสดีครับ
เจ็บเปล่า หน่อยนะ
มวยรับแขกจ๋า
เก่งมากเก่งมาก
จานจานมาจานจานมาจานมาจานโน้โน้ออกจานมาหน่อยจาน
จานมา
จานมาเร็ว
โอ้โห กำลังมาจานอยู่แล้ว
เรา
เดี๋ยวถ่าย
การมาด้วยต้องมี
นานนานนานขอกล้องนี้นะครับ
โอเค
เอาหรอ
ครับข้างนอกเลยนะครับ
ข้างนอกเลยข้างนอกเดินเดินเดิน
ข้างนอกเลยนะครับ
สบายสบาย
น้องข้ามเลย
อ่ะเดี๋ยว มันมันพระรามจะไปโทษกันครับ
เอาโอ้โห เมื่อกี้เข้าไปหาป่าชุน
ครับ
ป่าชุนบอกว่าไงนะ
ก็พัฒนาดีกว่าเดิม
โอ้พัฒนาดีกว่าเดิม
ให้พัฒนาแบบนี้ต่อไปครับ
รู้ไหมว่าเราพัฒนาจุดไหนบ้างเอาบอกหน่อยวันนี้
ก็น่าจะเป็นหมัดนะครับออกออกออกได้ดี
หมัดเหรอ หมัดโอ้โหจำได้ไหมว่าออกไปแล้วกี่หมัดอ่ะ
โอ้น่าจะไล่หมัดยกสาม
ไม่น่าต่ำกว่าห้าสิบหมัดอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
โอ้โหไอ้มันมีจังหวะหนึ่งที่ต่อยต่อยต่อยมาแล้วแต่เขาแต่เขายังทนได้อยู่นะ
ครับ
แล้วตอนนั้นนี่มันเหมือนกับเราหมดไหม
ไม่ครับก็
ไม่หมด
อัดอัดอัดเพราะตั้งใจไฟที่แล้วแพ้มาก็ ก็ไม่ต่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อ๋อแต่ไฟนี้เนี่ยก็คือปิดเกมได้หมัด
ครับ
คือหมัดเนี่ยมันมันเหมือนกับว่ามันมีสองจังหวะเนาะ
ครับ
จังหวะแรกเนี่ยน็อกไม่ได้อีกจังหวะหนึ่งอ่ะถึงน็อกได้
ครับ
ได้นับก่อนแล้วก็ปิดฉากแม่ชะม้อยเลย
ครับ
โอ้โหพอใจขนาดไหนอ่ะ
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับเพราะตัวเองต้องไปเสริมความนิ่งกว่านี้แล้วก็แข็งแรงกว่านี้ครับ
ครับผมไฟนี้นี่ของทางมนต์พระรามนี่มีการปรับน้ำหนักตัวให้มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
จากร้อยสองนี่ขยับเป็นร้อยสี่ในวันนี้นะฮะมันทำให้แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมไหม
ครับ ก็แข็งแรงขึ้นครับ
นะ
ก็
พิกัดนี้โอเคเลย
โอเคครับร้อยสี่ร้อยห้า
ได้เลยนะ
ได้ครับ
นี่ครับก็ถือว่าทำทำผลงานได้ดีว่าอย่างนั้น
ครับ
อนาคตอยากขยับขึ้นไปร้อยห้าเพื่อจะชิงแชมป์ไหมครับมีมีแผนไหม
ก็ก็อยากครับก็อยากครับก็บอกไปดู
คือตอนนี้ระหว่างร้อยสองกับร้อยห้าเราเราเลือก เวทไหน
ร้อยห้าครับมันทำ
ร้อยห้าใช่ไหมครับ ร้อยห้าก็คือ
มันเต็มเวท
ยอดกุมารพี่หลวงครับเป็นไงบ้างถ้าเกิดอนาคต
เป้าหมายเดียวเป้าหมายเดียวร้อยห้าครับ
ร้อยห้าเป้าหมาย
ขอทำฟอร์มแล้วก็
คิดว่าอีกประมาณกี่ไฟครับ
แล้วแต่ผมไม่ได้เห็นสมควรครับผมพร้อมตลอด
อ่า
เป้าหมายเดียว
ถ้าเกิด
แล้วร้อยห้านี่คิดว่ามันเต็มยังเต็มเวทยัง
ก็ผมไม่มีปัญหาครับทำได้ถ้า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 ชั่งล่วงหน้าก่อนวันนึงร้อยสองก็ทำได้
อ๋อ
วันวัน
แต่ถ้า
วันนี้ถือว่าเป็นนักมวยที่รับแขก
ก็เป็นมวยเป็นมวยรับแขกมวยเจ้าบ้านมันก็กดดันนะครับเพราะว่าเราเราเกียรติเพชรกับเพชรดีๆโดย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 ก็คือเคยเป็นคู่คู่แข่งขันกัน
ต่างศึก อ่า ครับผม อ่า
เกมกีฬาเราก็พยายาม
ครับผม
เราได้รับมอบหมายเราก็พยายามทำเพราะทุกอย่างชื่อเสียงกระดูกการเป็นเป็นรองทั้งหมดครับเป็นรองทั้งหมด เป็นรองทั้งหมด
ถ้าเป็นไปได้นี่ในไฟหน้านี่เอาสักร้อยสี่สักไฟหนึ่ง
ได้ครับเพราะว่าผมผมจริงๆน่ะ แรกๆจริงๆจะต่อยกับน้ำพุ
อ่า
ทางทางโปรโมเตอร์ทางพี่เดีย เขาให้มาสองตัวว่าน้ำพุกับบั้งไฟโก้ผมเลือกที่จะต่อยกับน้ำพุผมรู้ว่าเป็นรองแต่ผมมองว่าผมชอบชกสไตล์แบบนี้แต่มันติดขัดเรื่องพิกัดเพราะน้ำพุเขาทำกลางวันน่าจะร้อยหก
เอาเลย
ทีนี้ถ้าพอร้อยสี่ถ้าเราจะปล่อยไปแล้วห้าผมกลัวมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องการออกอาวุธเรื่องอะไรเงี้ยครับเพราะเพราะว่าเราเพิ่งปล่อยขึ้นมา
ครับผมแต่ถ้าไฟหน้าเจอกับน้ำพุเนี่ยพี่หลวงมองว่ายังไงครับ
นะครับก็ ผมแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผมเป็นผมเป็นคนทำมวยผมไม่เคยว่าอยากจะชกกับคนโน้นคนนี้ซึ่งมันไม่ใช่ไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของหัวหน้าคณะหัวหน้าคณะมีหน้าที่ผู้ใหญ่เห็นความเหมาะสมเราจะชกกับใครที่ไหนพิกัดไหนก็เราเราเราพร้อมเสมอครับ
เอาแล้วแต่โปรโมเตอร์
วันนี้มนต์พระรามมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอีกฮะ วันนี้
มีเยอะครับมีเยอะถ้าเปรียบเสมือนนักเรียนก็เขายังยังชั้นประถมอยู่เลยเพราะไฟนี้ไฟที่สี่สิบสอง สี่สิบสอง
ยังชกชกชกมาน้อยมากเลย
น้อยมากครับ
แต่ฝีมือนี่ไม่ไม่ได้น้อยเหมือนเจเจนะ
อ่า กระ กระดูกประสบการณ์เป็นรองเขาทุกอย่างแต่แต่เราก็อาศัยลูกลูกลูกหัวใจลูกแข็งแรงอะไรแบบนี้ครับประมาณแบบนี้
วันนี้จุดที่ มนต์พระรามเอ่อจุดเด่นของเขาวันนี้
คือเราวางแผนมาแล้วครับว่ามวยเนี่ย มวยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าชกเหมือนกันทุกยกนะครับนะ
เออ
ต้นต้นชกยังไง แพ้แล้วชกยังไงชนะแล้วชกยังไงมวยแพ้สอนให้ชนะก็ได้มวยชนะสอนให้แพ้ก็ได้อยู่ที่วิธีการชกมวยคือเป็นศิลปะเป็นศาสตร์และศิลป์ ตัวเล็กตัวใหญ่อยู่ที่เทคนิคการแข่งขันผมเป็นทีมอิปสวิชผมจะไปเปิดเกมรุกกับแมนซิตี้ได้ไหมก็ไม่ได้ <laughs> มันก็มีวิธีการนะครับมีวิธีการ
เออแต่หมัดเนี่ยเขาเตรียมมาหมัดเสริมมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะ
ก็ ครับก็ก็ก็อาจารย์สุรัตน์ครับความดีความชอบทั้งหมดให้อาจารย์สุรัตน์แล้วก็ลุงตีเทรนเนอร์ทุกคนพี่ๆน้องๆช่วยกันแล้วเด็กก็มีความมั่นใจเพราะกระดูกเหล็กก็ได้แชมป์ร้อยห้าแล้วดำเนินด้วยอะไรด้วยทุกคนก็ก็ช่วยกันครับ
ครับผมครับ อ่ะ
ครับ
เอามนต์พระรามมีอะไรบอกแฟนแฟนคลับเรามาหน่อยไหม
ก็ฝากติดตาม
อ่า
ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมครับจะทำให้ดีทุกไฟต์ทำให้ดีทุกไฟต์แล้วเต็มที่ทุกไฟต์ครับ
ขอบคุณใครบ้างหนู
ก็ขอบคุณพี่หลวงขอบคุณอาจารย์ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆหลายๆท่านพี่ๆน้องๆในค่ายที่ช่วยกันติวมาครับ
เออ เออถ้าเกิดเจอน้ำพุเป็นไงบ้าง ไปต่อไป
ก็
ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เขาให้เจอกันแบบไม่ไม่ไม่คาดกันอ่ะ
ก็ ก็ได้ครับแล้วแต่โปรโมเตอร์
ก็ได้พิกัดเท่าไหร่ถ้าถ้าเกิดว่าเราจะชกกับพี่น้ำพุ
ร้อยสี่ดีกว่า
ขอร้อยสี่นะโอเคโอเคโอเคยินดีด้วย มาถ่ายรูป
จบไปเรียบร้อยครับคู่สองของรายการครับศึกมวยไทยเจ็ดสีครับมนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ครับ เอาชนะน็อกยกสามบังไฟโก้สายมนต์สนุกเกอร์คลับ ขึ้นมาต้นๆนี่ใกล้เคียงเลยครับเรทใครต่อรองครับ พอหมดหนึ่งสองนี่หมดสองนี่ราคาไปทางด้านของมนต์พระรามต่อสองหนึ่งเลยครับเพราะว่าวันนี้นี่ มาแข็งแกร่งแล้วก็มีจังหวะที่ออกหมัดครับ หมดสองยกขึ้นยกสามนี่ราคาไหลต่อไปถึงสิบหนึ่ง ยี่สิบหนึ่งครับ จังหวะที่แม่จริงๆต้องต้องยอมรับหัวใจของทางด้านของเจ้าบังไฟโก้ครับโดนไปเยอะครับแต่ไม่ทิ้งตัวครับ แต่โดนสะสมบ่อยๆครับสุดท้ายก็ทนไม่ไหวครับ กรรมการ นับก่อนแล้วก็มาจับในครั้งที่สองครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สามครับก็แสดงความยินดีกับผู้ชนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วยก็แล้วกันครับนี่เป็นทีมงานของเจ้า มนต์พระรามครับ เอฟ ซี กองเชียร์มากันเยอะเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยครับผมบีมรีพอร์ตกดติดหลังเกมศึกมวยไทยเจ็ดสีครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับ